สวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมจะพามาที่โรงแรมที่นักเตะลิเวอร์พูลพัก แต่ผมไม่บอกแล้วกันว่าที่ไหนครับลองดู location เอาเองนะครับแล้วก็ลองเดาดูว่าเป็นอยู่ในลิเวอร์พูลนี่แหละครับ คืออันนี้คือ รถบัสที่นักเตะลิเวอร์พูล จะขึ้นกันนะฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนักเตะลิเวอร์พูลเขาจะออกมาเดินกันตรงนี้นะฮะเดี๋ยวก็คอยดูนะครับรอติดตามดูครับก็นี่ก็ใกล้เวลาที่นักเตะลิเวอร์พูลจะออกมาแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับดูครับคนเยอะแยะเลยแล้วก็จะมีรั้วกั้นนะครับเป็นอย่างนี้ทุกนัดอยู่แล้วนะฮะ ก็อีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนักเตะก็จะออกมาแล้วครับเดี๋ยวมารอดูกันครับ ครับแล้วก็นักบอลออกมาแล้วนะครับตอนนี้ดูอารามาโลน่าเดินนำมาคนแรกเลยครับ
All right.
เอมเรชานนะฮะ มิงเยเล่
Yes, Philly lad, come on.
ออกมาเต็มเลยครับ
Danny, come on, lad.
จอร์เลนก็มาจอร์แดนไอ ชิเลวาล่าปอกจาน
Yes, Jordan, come on, lad. Polo, yeah, man. Yeah, man.
เกบิบอส
Brendan, come on.
Yeah.
You still got hearts for us, lad, don't worry.
ไปกันไหม
The proper fans.
เอาละครับตอนนี้นักบอลลิเวอร์พูลก็เดินกลับมากันแล้วนะฮะอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะได้ลายเซ็นใครบ้างนะฮะรอดูครับ
แกคนเดินนำหน้าไม่ใช่ย่อยนะกาดอะ
โอเรโน่เดินนำมาเลย
ลาลาน่าหน้าสุดเลย
ลาลาน่า
อย่าบอกนะความจำ มันก้มหน้าเลย อู้
มันเซ็นอะไรของมันเนี่ย
บอกแล้วเนี่ยน้องๆอ่ะ เปโดอ่ะ
นี่ครับอันนี้ชุดเด็กๆครับ
ไม่เอาเหรอ เปดาโน โหนี่
Brandon.
เย่ไม่พลาดแล้ว
โอเคครับวันนี้ได้ลายเซ็นลาน่ามากันนะครับก็ตามปกเลยนะฮะเอาละครับแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปว่าแอนฟิลด์ไปยังไงรอติดตามชมครับ ครับและตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้า Lime Street Station นะฮะเป็นสถานีรถไฟประจำเมืองของลิเวอร์พูลนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปว่าแอนฟิลด์ไปยังไงจากตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเซนต์จอร์จฮอลล์นะฮะเป็นฮอลล์นะฮะไม่ได้เป็นโบราณวัตถุอะไรทางนั้นนะฮะ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวตามมานะฮะเราจะพาไปแอนฟิลด์ นั่นไงครับรถเมล์ไปแอนฟิลด์ไปแล้วคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปคันต่อไปแล้วกันครับ คือรถเมล์มันจะมีสายทั้งหมด2สายที่ไปแอนฟิลด์นะฮะในวันแข่งก็คือสาย17แต่สายนี้จะจอดเยอะหน่อยนะฮะแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือ917โดยตรงไปแอนฟิลด์เลยไม่มีจอดนะฮะราคาอยู่ที่2ปอนด์นะนักเรียนอยู่ที่ แล้วก็ราคานักเรียนอยู่ที่ 1.8 ปอนด์เอ้ย 1.7 ปอนด์นะฮะโอเคครับ ก็มีวิธีหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะ ไปโดยง่ายหน่อยโดยมีเพื่อนหลายๆคนนะก็คือการวิธีการโดยแชร์แท็กซี่นะฮะแต่ผมแนะนำให้ ไปก่อนเกมสักเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงนะครับเพราะว่ารถจะยังไม่ติดถ้าเกิดเราไปหลังจากนั้นนะแท็กซี่ไม่คุ้มครับเพราะว่ามิเตอร์มันจะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ เราจะเสียเงินเยอะขึ้นโดยแท็กซี่โดยเฉลี่ยจาก แถวจากตรงบริเวณนี้ Lime Street ไปถึงแอนฟิลด์ก็ประมาณ 7-10 ปอนด์นะฮะประมาณนั้น นี่สาย17อันนี้ก็ไปแอนฟิลด์อีกอันหนึ่งนะฮะ ยังไม่ค่อยมีคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้มันเร็วไปครับตอนนี้เพิ่งเวลา6 โมงเย็นนะฮะซึ่งบอลเตะ2 ทุ่ม ตรงนี้เขาจะเรียกเป็นว่า Queen Square Bus Station นะฮะคือมันเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะ terminal ของ รถเมล์ครับคือทุกคันจะมาจอดที่นี่ส่วนใหญ่ครับ เอาละครับเราก็คราวนี้ก็จะใกล้ถึงจุดขึ้นรถเมล์917แล้วนะฮะ ข้างหน้านี้ นู่นครับ รถเมล์สาย 917 ก็จะจอดอยู่ข้างสวนนี่นะฮะ ไม่ได้จอดตรงป้ายตามป้ายรถเมล์เพราะมันเป็นรถเมล์ขบวนพิเศษ ที่จะมีเฉพาะวันแข่งเท่านั้นนะฮะ หน้าเลยนะนี่ตั๋ว โอเค เป็นนักเรียนก็ดีอย่างนี้แหละครับ <laughs> มาถึงกันแล้วนะครับนี่แอนฟิลด์อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ว้าว รถเมล์ขับจะซิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ว้าว New Main Stand ครับนี่กำลังก่อสร้างกันอยู่เลย บรรยากาศก็คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน อีกตั้งนานกว่าจะเตะ แล้ววันนี้เป็นวันพฤหัสด้วยนะครับวันทำงานส่วนมากคนเขาก็ จะไม่ค่อยมาดูกันหรอกครับวันแบบนี้ คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้คนอาจจะไม่เต็มสนามด้วยนะฮะ อันนี้เป็นผับชื่อดังของลิเวอร์พูลของนักแฟนบอลลิเวอร์พูลเลยนะฮะชื่อว่าแซนดอน นี่ เวลาผม ไม่มีตั๋วอะไรเงี้ยผมก็จะมานั่งดูตรงนี้แหละครับ โอเคครับอันนี้เรามาถึงแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะอันดับแรกคือเราต้องซื้อ bandage scarf ก่อนประจำคือมันเป็นผ้าพันคอประจำนัด รูปปั้นชื่อดังนะฮะ Bill Shankly Statue นะฮะ อันนี้คือเป็น ticket office นะฮะเป็นที่ขายตั๋วนะฮะคือแมตช์วันนี้น่าจะมีตั๋วเหลือเยอะ แมตช์วันนี้น่าจะมีตั๋วเหลือเยอะนะฮะก็ใครที่ยังไม่มีตั๋วคงมาซื้อหน้า ticket office ได้นะฮะ Welcome to Anfield ถ้าเกิดใครที่เคยซื้อบัตรตั๋วกับผมนะฮะก็คงจำตรงนี้ได้ครับผมส่วนมากผมนัดเจอกันที่นี่หมดนะฮะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าสนามกันแล้วนะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมครับ โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาแล้วนะฮะอันนี้ที่นั่งของผม นี่อยู่ Main Stand นะครับบล็อก MD row 6ที่นั่ง209นะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะไปนะทางเข้า S and T นะครับโอเคครับไปครับ อันนี้คือ Main Stand ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะดูยิ่งใหญ่อลังการมาก เดี๋ยวเราจะพาเดินทะลุเข้าไปตรง stand ใหม่เลยนะฮะ ทางเข้า S หรือ T อันนี้ W V ก็ขึ้นไปเลยนะ พอขึ้นมามันจะไม่มีบอกว่าบล็อกไหนแล้วครับให้ดูตรงว่าเราอยู่ซีตรงไหน169ถึง136คือทางนี้เราก็ขึ้นไปตรงนี้เลย เราอยู่แถว6แถวข้างล่างเลยดูตามแถวครับ แถวนี้ครับ นี่ที่นั่งเราอยู่ตรงนี้ฮะ 29210นี่ดู
Elsan Zerarovic. Substitutes for FC Sion, 18, Kevin Flichesner, 11, Martin Zeman, 20, Vilmos Mancha, 22, Vincent Rufli, 34, Roma Ndoye, 63, Jeffrey Lujani Bia, and 94 is Daniel Folanoya. And for Liverpool! Number 22, Simon Mignolet. Number 2, Nathaniel Clyne. Number 23, Emre Can. Number 4, Kolo Toure. Number 12, Joe Gomez. 24, Joe Allen. 46, Jordan Rossiter. Number 20, Adam Lallana. 33, Jordan Ibe. 27, Divock Origi. And number 28 is Danny Ings. Substitutes for Liverpool, number 68, Pedro Chiarella. 56, Connor Randall. 32, Cameron Brannigan. 18, Alberto Moreno. 17, Mamadou Sakho. 34, Adam Bogdan. And number 10 is Philippe Coutinho.
Scoring Liverpool's first goal, number 20, Aday Lallana. Scoring for FC Sion, number 21, Sikula.
Wow.
Liverpool substitution leaving the field is number 4, Conor Turner, coming on is number 17, Andrew Sanders.
ครับผมและนี่ก็ใกล้ที่จะหมดเวลาแล้วเหลืออีก2 นาทีจะหมดเวลานะฮะ ก็ถ้าเกิดใครที่มาแล้วไม่อยากรถติดก็ออกช่วงเวลานี้จะดีที่สุดนะฮะหรือถ้าใครอยากอยู่จนจบเกมก็อยู่ไปให้นานที่สุดเลยเพราะว่าถ้าออกไปตอนหลังคนจะเยอะมากแล้วก็
Substitution for
จะถ้าไม่ออกช้าแล้วถนนจะปิด1 ชั่วโมงหลังจากบอลจบด้วยนะฮะ
coming on number 63, Jeffrey Ujagi.
ตอนนี้ก็เรายังเสมอกันอยู่ 1-1 แล้วซียงก็เริ่มถ่วงเวลาแล้วคนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะฮะเพราะว่ากลับช้าเดี๋ยวรถติด จะมาเป็นวิธีการกลับจากวันแข่งนะฮะคือถ้าเกิดเราอยู่หน้าเดอะคอปใช่ไหมครับแล้วก็หันหน้าออกมาข้างนอกแล้วก็เลี้ยวขวาเดินตรงมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะเจอรถเมล์อย่างนี้ ราคา2 ปอนด์คือกลับไปจอดตรง Lime Street Station พอดีนะฮะ นี่ขึ้นมหาชนเต็มเลย ก็สามารถมารอตรงนี้ได้นะฮะคือถ้าใครจะขึ้นแท็กซี่เนี่ย ไม่ต้องหวังเลยครับเพราะว่าคนเยอะแน่นอน นะครับมันก็จะมีรถบัสมาจอดรอคือเราจากแอนฟิลด์เดินตรงมาเรื่อยเดินข้ามสี่แยกมาแล้วก็จะเจอนะฮะ ก็ถ้าเกิดคนเต็มก็ ต้องไปขึ้นอีกที่หนึ่งครับแต่เราไปดูก่อนถ้าเกิดคนไม่เต็มเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้กันนะฮะ โอเคครับ ก็รถเมล์ไม่เต็มนะฮะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นคันนี้กลับไปนะฮะ ก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับ วิธีการกลับ <laughs> ครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามชมมากนะครับ ขอบคุณครับ